กำลังมองหา Mazda 2 Hatchback 5 ประตูสภาพสวยปีใหม่ๆ กับราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ พร้อมล้อแม็กแต่งไปด้วยเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราพามาดูเป็นแบรนด์ Mazda กันบ้างดีกว่านะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย Mazda 2 นะครับ 1.3 High Connect นะครับ ปี 2017 เลยนะครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนั่นเอง แต่ออปชั่นบอกเลยว่าไม่รองแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 620,000 เลยนะครับ แต่ของเรานะครับ คันนี้มือ 2 ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่พิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับ แคปไปรับส่วนลด 20,000 บาท เหลือ 369,000 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ราคานี้บอกเลยว่าได้รถปี 2017 ตัวรองท็อปสภาพสวยๆ กันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างวันนี้เรามาพาดูกันนะครับ ในส่วนของโฉมก็คือด้านหน้าอย่างที่เห็นเลยนะครับ Mazda 2 นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ คันนี้จะเป็นตัวที่เป็นแฮชแบ็กหรือว่า 5 ประตูนั่นเองนะครับ เครื่องเบนซินนะครับนี่ในส่วนของด้านหน้าสีคันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับนี่แบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้านะครับในส่วนของโคมไฟอะไรต่างๆ สภาพก็คือยังดูใสๆอยู่เลยนะครับ ไม่ค่อยมีขุ่นมีมัวเท่าไหร่นะฮะตรงนี้ก็น่าจะขับตอนกลางคืนน้อยไม่ค่อยได้เปิดไฟอะไรหรือเปล่านะฮะสำหรับเจ้าด้านหน้าคันนี้สภาพไฟก็คือดูโอเคมากเลย แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับนี่ดวงเล็กๆ แบบนี้ของ Mazda นั่นเองนะฮะแล้วก็กระจังหน้าก็ตามโฉมมันเลยครับของปีนี้นะฮะนี่ จะเป็นโครเมียมแล้วนะฮะสำหรับตัวด้านนี้นะฮะเพราะว่าเป็นตัวรองท็อปมานั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันด้วยนะครับว่าห้องเครื่องรถปี 2017 คันนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ปึ๊บโอเคครับผมนี่สำหรับภายในนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,300 ซีซีนะครับคันนี้ 4 สูบ 16 วาล์วเลย แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะฮะของ Mazda เลย คันนี้นะครับ Mazda เขาเคลมไว้เลยนะฮะว่าวิ่งได้ถึง 23 โลลิตรเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนนะครับ เหยียบเบาเหยียบแรงอะไรต่างๆ แต่ก็เคลมมาว่าขับได้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสำหรับคันนี้เครื่องยนต์เบนซิน สามารถรองรับเชื้อเพลิงนะครับ เติม 95 91 E20 ก็ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็เครื่องยนต์เล็กด้วยนะครับ เติม E20 ได้ด้วยเช่นเดียวกันบอกเลยว่าใครหา Eco Car ที่แบบประหยัดน้ำมันแล้วก็ดีไซน์แบบสวยๆหน่อยสภาพใหม่ๆนะครับปีใหม่ๆแบบนี้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่ามันประหยัดกว่าป้ายแดงไปเนี่ย เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ป้ายแดง 602,000 เราขาย 369,000 เองนะครับ บอกเลยว่าใครไปป้ายแดงไม่ไหวมาดูมือ 2 ได้เลยนะครับ ออปชั่นแล้วก็สภาพต่างๆ ก็คือโอเคมากเลยคันนี้ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างภายในอะไรต่างๆนะครับ นี่เบ้าโช้คนะครับ รอยแต้มสีนะฮะยังอยู่ครบๆเลยนี่นะฮะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ อยู่เดิมๆนะครับ ไม่มีถอดไปเลยนะฮะ ไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีเกานะครับคันนี้นี่นะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ซอกในอะไรต่างๆ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับ ตาม <laughs> จอดรถไว้หน้าด้านหน้านะครับ ก็จะมีฝุ่นกันบ้าง แต่ว่าตรงนี้ถ้าดูได้เลยว่ารถไม่มีถอดมาเลยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนี้นะครับ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะฮะนี่ของ Mazda นะครับ นี่คันนี้นะครับ แนวซิลิโคนซีลเดิมๆนะครับ จิกยังเข้าอยู่นะครับ นี่ ตามแนวไปเลยนะครับ อยู่ก็คือสภาพถือว่าโอเคมากเลยสติกเกอร์อะไรต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็ทางร้านนะฮะมีรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนกัน 100% เลยนะครับ พร้อมกับมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับ ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลให้กับรถของเราทุกคันเลย ลูกค้าออกไปเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะฮะขับกันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างให้ดูเลยนะครับ สภาพสีอะไรต่างๆ ก็คือเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ เข้มๆเลยนี่ สีก็ถือว่าดูดีแล้วนะครับ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆกันนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะฮะรถมือ2เดี๋ยวมีตรงไหนเดี๋ยวพาชี้ให้ดูนะครับ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้ให้ดูก่อนเลย เพราะอย่างที่ต้นคลิปบอกไปว่าคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับนี่ล้อแม็ก4ล้อไปเลยนะครับคันนี้ขอบ 15 นะครับแบบว่าไม่ต้องไปเสียตังค์ติดเพิ่มกันแต่อย่างใดนะครับในส่วนของล้อแม็กเราลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับล้อแม็กคันนี้นะฮะก็คือคุ้มค่ามากๆลดราคา 369,000 ได้ล้อแม็กไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวก็จะมาอยู่ที่ด้านข้างกระจกมองข้างแบบนี้นะครับ นี่ก็คือดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนี่แล้วก็มีรอยตรงนี้เราก็แจ้งกันให้ดูนะครับมีร่องรอยนี่ขีดๆนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานตรงไหนมีเราก็ชี้กันให้ดูแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็จะมีในส่วนของกันศาสตร์นะครับอยู่ครบ4ประตูเลย1 2 3 4นะครับทุกฝั่งแล้วก็ภายในนะครับนี่ อ๋ออันนี้รถล็อกนะครับกดนี่เลยปลดล็อกชึบโอเคนี่นะครับในส่วนของภายในทุกคนดูสิครับภายในคือสภาพโอเคมากเลยนะฮะ สภาพกริบมากคันนี้แทบจะป้ายแดงอยู่แล้วนะฮะสภาพภายในนะครับคันนี้ย้ำเลยว่าเป็นรถปี 2017 แต่แทบไม่มีรอยแกะขีดข่วนอะไรเลยนะฮะ ดูดีมากๆสภาพแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับนี่รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่กลมคมสวยนะฮะบอกเลยว่าเดี๋ยวพาดูกันทุกประตูเลยนะครับนี่ตลอดแนวนะครับ รอยแต้มสีอะไรต่างๆตามน็อตนะฮะยังอยู่เดิมๆนะครับไม่มีถอดมาแน่นอนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของนี่นะครับด้านในซอกในต่างๆนะครับรอยน็อตก็คือไม่เคยมีแกะมีถอดไปเลยนะครับนี่ เดิมๆนะครับ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกอะไรต่างๆนี่นะครับ ก็เป็นกระจกเดิมจาก Mazda นะครับ ไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนมาเลยนะฮะคันนี้ โอ้สภาพคันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับรถปี 2017 นะครับ ก็คือผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ว่าสภาพก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ คือค่อนข้างกริบมากๆคันนี้กล้าพูดเลยนี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เบาะก็โอเคอยู่นะฮะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยฉีกขาดอะไรแต่อย่างใด แต่ก็อาจจะมีแบบยับยับนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ นี่ด้านในนี่ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะฮะอยู่เรียงตัวกันกลมคมสวยนะฮะทุกประตูแน่นอนนะครับ ไม่มีชนเข้ามาแน่นอนครับผม มาแล้วก็ด้านในประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูด้านหลังกันหน่อยบอกเลยว่าคันนี้ตัว High Connect เนี่ยคือเป็นตัวรองท็อปแต่ออปชันก็เยอะมากๆแล้วเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ดู Mazda อยู่ดูคันนี้ไว้ได้เลย แล้วก็นี่นะฮะด้านหลังจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับนี่ 4 จุดเลยแบบนี้นะฮะ เป็นไงล่ะครับโอ้โหออปชันใช้ได้เลยนะครับใครแบบว่าอยากหัดขับรถหรืออะไรต่างๆนะครับรถเล็กๆหน่อยประหยัดน้ำมันนะครับหารถอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายๆนะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็อย่างที่เห็นเลยรถเป็นแบบ Hatchback 5 ประตูก็จะสามารถเปิดประตูด้านหลังได้แบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเก็บของได้ประมาณนึงนะครับสำหรับ Mazda แล้วก็เหมือนเดิมครับมันก็จะสามารถพับเบาะได้นั่นเองนะครับ60 40 เดี๋ยวพับให้ดูสักฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ จุ๊บ โอเคนี่นะครับก็คือจะสามารถพับเบาะได้แบบนี้นะครับก็ช่วยในการเก็บของได้นิดหน่อยนะครับได้เยอะขึ้นนะครับจากปกติสำหรับใครที่แบบว่าไม่เน้นขนคนขนของด้วยก็คันนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็บรรทุกหนักมากๆไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเป็นรถเก๋งนั่นเองนะครับอาจจะบรรทุกได้ไม่เยอะเท่ากระบะแต่สำหรับการแบบว่าค้าขายออนไลน์ส่งของอะไรเงี้ยครับไม่หนักมากยัดเข้าไปเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในให้ดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับนี่ ในส่วนของนี่นะครับแนวซีลเดิมๆนะครับนี่สติกเกอร์นะครับยังอยู่เลยนี่ ใสๆนะครับนี่แนวซิลิโคนเดิมๆนะครับแต้มสีต่างๆนะครับนี่รอยน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับมาเลยนะครับนี่นะฮะรอยน็อตดูได้เลยนะครับใกล้ๆนี่ไม่มีถอดเลยนี่รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คแนวซีลซิลิโคนเดิมๆนะครับสติกเกอร์นี่อยู่ใสๆกลมๆครบๆนี่กระจกนะครับ Mazda เดิมๆนะครับไม่มีชนท้ายไม่มีถอดไม่มีแต่งอะไรมาแน่นอนนะครับคันนี้ครับผมสำหรับสภาพภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวโน้ตจะพาลองเข้าไปนั่งกันดูด้วยนะครับว่าข้างในเนี่ยกว้างขนาดไหนนะครับสำหรับ Mazda 2 นะฮะด้านหลังเนี่ยก็มาดูกันเลยว่าประมาณไหนนะครับนี่ก็โน้ตสูงอยู่ 170 เข้ามานั่งด้านหลังแล้วก็อย่างที่เห็นเลยครับทุกคนก็จะ เกือบจะพอดีแล้วนะครับสำหรับด้านหลังก็พูดตรงๆว่าค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของ Mazda 2 คันนี้ก็ด้านหลังก็จะนั่งได้ประมาณนี้คือถ้านั่งสัก 2 คนเนี่ยก็โอเคนะครับขามันก็จะพอดีพอดีหน่อยถ้าไม่ได้ถอยลงมาเยอะก็สามารถนั่งได้อยู่นะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบว่านั่งไม่ได้เลย แต่ว่าถามว่านั่งไกลๆเนี่ยโอเคไหมก็อาจจะมีคับแคบนิดนึงนะครับก็อาจจะแวะพักกันบ่อยนิดนึงนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลัง แต่ว่าการนั่งก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้แต่คันนี้ผมอยากพูดในส่วนของสภาพมากกว่าว่า รถมือ 2 ก็จริงปี 2017 นะครับผ่านการใช้งานมาแล้วแต่สภาพเนี่ยข้างในเนี่ยคือแบบดูใหม่มากๆนะครับนี่เบาะอะไรต่างๆ ก็คือมันดูแบบสะอาดมากๆนะครับไม่มีร่องรอยไม่มีขีดมีข่วนอะไรเลยนะครับเนี่ยครับขอบประตูอะไรต่างๆเนี่ยฮะ แนวพวกเนี้ยก็คือเนี่ยไม่มีรอยเล็บรอยอะไรเลยนะครับคือสภาพเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะคันนี้แล้วก็ราคาอยู่ที่ 369,000 เท่านั้นเองบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับมาต่อในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้เรามีลองกดไปให้ดูแล้วนะครับในส่วนของกุญแจ keyless นั่นเองนะครับก็คือปลดล็อกล็อกรถที่ปุ่มได้เลยนะฮะก็คือใส่กุญแจไว้ในกระเป๋าแบบนี้อันนี้รถล็อกนี่นะครับนี่ล็อก ปลดล็อกก็กดอีกทีหนึ่งนี่นะครับก็คือปลดล็อกนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ออปชันของตัวรองท็อปก็มีมาให้แล้วนะครับสำหรับกุญแจ keyless ดูสภาพภายในกันนะครับนี่พวงมาลัยต่างๆนี่คือไม่มีลอกเลยนะฮะแบบเป็นหุ้มหนังมาแล้วนะครับคันนี้นี่ พวงมาลัยคือแบบสวยมากนะครับแทบไม่มีร่องไม่มีรอยเลยเบาะหน้าต่างๆนะครับ เบาะข้างหน้าก็คือเบาะที่ต้องมีการใช้งานเยอะที่สุดอยู่แล้วทุกคนก็ดูได้เลยว่าแทบจะไม่มียับเลยนะครับมีตรงนี้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับรถแบบว่า สภาพคือดีมากๆนะครับแล้วก็นี่แกะให้ดูรอยเม็ดอาร์คกันอีกทีนะครับโอ้โหแนวยางยังแน่นๆอยู่เลยนะครับนี่ เรียงกลมคมสวยนะครับ นี่รอยแต้มสีต่างๆนะครับไม่มีถอดมาแน่นอนนะครับนี่ด้านนี้ นี่นะครับรอยน็อตไม่มีขยับนะครับนี่นะครับแนวสติกเกอร์ต่างๆก็คืออยู่เดิมๆไม่มีถอดอะไรไปเลยนะครับมาลองเข้าไปดูด้านในกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ keyless เหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม push start ได้เลยนี่พอเปิดปุ๊บนี่ มี Head Up Display ขึ้นมาแบบนี้นะครับโอ้โหตรงนี้คือแบบ เท่มากๆนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้อะไรออปชันอะไรแบบนี้นะครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับเวลาเราขับต่างๆมันก็คือจะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะช่วยดูในส่วนของความเร็วรถอะไรต่างๆนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับในแบรนด์ตลาดทั่วไปเนี่ยที่เป็นแบบรถอีโคคาร์เนี่ยคือแทบจะไม่มีแบรนด์ไหนมีเลยนะครับแต่ Mazda 2 คันนี้มีมาให้แล้วนะครับสำหรับตัว Head Up Display นะครับตรงนี้ก็รู้สึกเท่ดีนะครับอันนี้แจ้งตรงๆเลยว่ามันเท่นะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยออปชันต่างๆเดี๋ยวพาดูกันแต่คันนี้ให้ดูเลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 69,696 นั่นเองนะครับ ไมล์ตีซะไมล์70,000นะครับรถปี 2017 นะครับประมาณ 5 ปีเท่านั้นเองก็ตกปีละหมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะครับต่อปีก็ถือว่าสภาพเนี่ยโอเคมากๆ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับเรียกว่าใช้งานแบบว่าโอเคมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วก็ภายในนะฮะให้ดูเลยว่าพวงมาลัยนะครับก็โลโก้อะไรต่างๆยัง ใสๆแบบนี้อยู่เลยนะครับนี่ไม่มีลอกเลยนะฮะคันนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับรับสายวางสายนะครับหรือว่าจะเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรต่างๆ ตรงนี้ทำได้หมดเลยพร้อมกับจอนะครับนี่ตรงนี้มีจอเป็น touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับกดอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เลยเปิด navi อะไรต่างๆนะครับแผนที่นำทางใช้ได้หมดเลย แล้วก็ถัดลงมาในส่วนของแอร์นะครับนี่ก็จะเป็นแอร์แบบมือหมุนปรับมือกันแบบนี้เลยนะครับง่ายๆ สบายๆเกียร์ออโต้นะครับนี่อู้คันนี้แบบเกียร์อะไรต่างๆ มันวางมาค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนี่จะมีโหมดสปอร์ตนะครับใช้สำหรับเร่งแซงนั่นเอง แล้วก็ปุ่มนะครับโอ้โหคันนี้ออปชันมันเยอะมากจริงๆ นอกจากมีที่พวงมาลัยแล้ว มีที่ด้านข้างตรงนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่ากดที่มือไม่ถนัดก็มากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านพวงมาลัยก็มากดด้านล่างแบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ กดตรงนี้ได้เลยออปชันขนาดนี้ปุ่มเยอะแยะขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กับสภาพรถที่สวยๆ แบบนี้ไปเลย หากใครสนใจนะครับ คันนี้เป็น Mazda 2 นะครับ 1.3 High Connect นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ ปี 2017 นะครับ คันนี้นะฮะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 389,000 บาท แต่เฉพาะคลิปนี้ลดไป 20,000 เหลือ 369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครอยากได้คันนี้แคปแล้วก็ส่งกับแอดมินของเราได้เลยนะครับ ที่ Line @starcar นะครับ @STARCAR หรือจะโทรมาเบอร์โน้ตก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับ เบอร์โน้ตสามารถแคปไปรับส่วนลดกันได้เลยบอกเลยว่าคันนี้ได้รถแบบปีค่อนข้างใหม่ แล้วก็สภาพเนี่ยกิ้งมากๆเลย ประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะครับ แล้วก็ออกง่ายด้วยนะฮะว่าไม่ต้องดาวน์เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ใครอยากได้ฟรีดาวน์นะครับ สามารถแคปไปได้เลยนะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆ ที่เราพามารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ